สวัสดีค่ะ กุ๊กกิ๊กกชกรค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง GG Channel และวันนี้นะคะกิ๊กก็มาอยู่ที่โรงพยาบาล BIDH นะคะ วันนี้จะมาปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับวีเนียร์ค่ะ ขั้นตอนก่อนที่จะไปเจอคุณหมอนะคะ แล้วคุณหมอจะแนะนำอะไรบ้าง ไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยู่กับคุณหมอสมเกียรตินะคะ
ครับผม อันนี้เราทำ composite veneer ไว้ป่ะ
ใช่ทำไว้ค่ะ
ทำมากี่ปีละ
3
3 ปีแล้ว composite veneer จริงๆแล้วเนี่ย คือเขาไม่ใช่วัสดุถาวรเหมือนเซรามิกอะครับ พอใช้งานไปเราน่าจะรู้สึกเหมือนกันว่าคือสีเนี่ยเขาเปลี่ยนไปด้วย ตัว composite เนี่ยมันจะด้านๆนิดนึงใช่ไหมครับ แล้วก็มันก็จะแตกง่ายกว่าเนาะที่เราอยากจะทำเซรามิกวีเนียร์เพราะว่า
เพราะว่าหนูอยากยิ้มสวยขึ้น แล้วหนูเล่นเป็นตัวร้ายมันต้องทาสีปากชัดพอคนฟันขาวแล้วทาปากแดงทาปากอะไรเงี้ยสวย
ขึ้น อืม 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 ใช่ เพราะว่าเซรามิกเนี่ยสีจะไม่เปลี่ยน คือทานชากาแฟอะไรเงี้ยสีก็จะอยู่เหมือนเดิม แล้วก็จะวาวเหมือนแก้ว แล้วสีตอนเนี้ยเราอยากได้ขาวกว่านี้ไหม
ไม่
ไม่ ก็คือสีขาวประมาณนี้ก็โอเคใช่ไหมครับแต่ลองยิ้มกว้างดูสิโอเค เดี๋ยวนี้เป็น consult คือเดี๋ยวเราถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มีสแกนฟันมีพิมพ์ปากคือ concept เวลาที่ผมดีไซน์รอยยิ้มให้กับคนไข้อย่างเงี้ยผมก็จะวิเคราะห์รูปให้ดู แล้วก็จะถาม comment คนไข้ด้วยว่ารู้สึกเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยถ้าพอดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราสามารถจะเอาส่วนดีของฟันเดิมมาใช้ได้ อย่างความยาวของฟัน รูปร่างฟัน ความกว้าง แล้วเราก็มานั่งดูว่ามีตรงไหนที่เราไม่ชอบบ้าง ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวมานั่งคุยกันต่อครับอันนี้ยิ้มนะ อันนี้ยิ้มถึงฟันครับยิ้มเลย ดูรูปโดยรวมเวลาเรายิ้มเนี่ยความยาวเหมือนจะโอเค สีเหมือนจะโอเคนะครับแต่เพียงว่ามันไม่ใสพอ close up เนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่ามันจะดูบวมๆนิดนึงมันจะดูไม่บางเข้าฟันธรรมชาติอันนี้เป็นข้อเสียของ composite veneer สาเหตุที่ต้องมีการกรอแต่งผิวเพราะว่าเซรามิกวีเนียร์ที่เรายึดเข้าไปเนี่ยผมไม่ต้องการให้เขานูนออกมาแล้วมันดูหนาเกินธรรมชาติพอยึดเสร็จแล้วก็จะเข้ากับฟันธรรมชาติพอดีผิวพรรณของมนุษย์เรามี2ชั้นนั่นคือชั้นในเนี่ยเราจะเรียกว่า dentine แล้วก็ชั้นนอกเรียกว่า enamel enamel เนี่ยเป็นผิวเคลือบฟันที่แข็งแรงกว่า dentine จะกรอแต่งเพียงแค่ 10% ของ enamel หลังจากที่กรอแต่งผิวหน้าฟันพิมพ์ปากเสร็จแล้ว ผมจะทำวีเนียร์ชั่วคราวให้เพื่อให้คนไข้ยังสามารถที่ไปทำงาน สามารถจะอะไรได้เหมือนปกตินะครับแล้วจุดประสงค์ที่ 2 ก็คือเพื่อ test สีใหม่ เราชอบสีนี้ไหมหรืออยากได้ขาวขึ้นหรือเปล่า รวมถึงดีไซน์ที่เปลี่ยนไปฟันที่ดูโค้งมนมากขึ้น จะไม่ได้ต่างจากของเดิม เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาทำให้ดาราคนที่มี character มีอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยผมจะไม่แนะนำให้เปลี่ยนความยาวเปลี่ยนอะไรมาก ผมว่าทำให้มันดูสวยธรรมชาติมากขึ้นแค่นั้นเอง แล้วก็วันที่นัดทำจริงเนี่ยก็ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ เหมือนนั่งเครื่องบินไปญี่ปุ่น แนะนำว่าส่วนใหญ่ก็คือผมให้คนไข้เนี่ยเอาหูฟังมาก็นอนฟังเพลงแล้วก็เราก็จะพักทุกๆชั่วโมงชั่วโมงครึ่งให้เข้าน้ำดื่มชากาแฟทำเสร็จก็จะรู้สึกเหมือนไปวิ่งมาราธอนหรือไปนั่งเครื่องบินมา 5 ชั่วโมงเมื่อยแล้วก็ช้ำๆแต่ว่าจะไม่ได้เสียวไม่ได้ปวดอะไรมากนะครับ
เราจะมาเทียบสีฟันนะในการทำเซรามิกวีเนียร์ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยสีเนี้ย ก็เป็นสีที่สวยนะครับเราจะเห็นว่าสีนี้จริงๆจะไม่ได้ต่างจากฟันเราเท่าไหร่แต่อาจจะขาวน้อยกว่านิดนึงคนที่ชอบสีขาวเนี่ยเลือกจริงๆไม่ได้ขาวสุดแต่ว่าเป็นสีขาวที่ยังดูแล้วธรรมชาติดูไม่ได้แบบปลอมเทียบกับฟันเราแล้วอันไหนขาวกว่า
ฟันดูขาว
ฟันหนูขาวกว่าแต่ตอนที่ทำตัวชั่วคราวเนี่ยเราอาจจะลองใช้สีนี้ก็ได้ว่าใช้สีนี้แล้วเรารู้สึกว่ายังไงเมื่อเทียบกับฟันเดิมถ้าเราชอบสีขาวก็อาจจะต้องเป็นสีนี้มากกว่า
อันนี้ก็จะธรรมชาติมากๆเลยอะ
เดี๋ยวเราดูตอนที่เราทำวีเนียร์ชั่วคราวแล้วก็ได้
เย้แล้ววันนี้ก็คือ day 2แล้วนะคะ ที่มาพบกับคุณหมอสมเกียรตินะคะ วันนี้จะมาทำวีเนียร์ตัวชั่วคราวนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปพบคุณหมอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ดีครับก็เมื่อวานนี้เราเอาตัว composite veneer ออกแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราเริ่มทำจริงละก็ผมไปทำตัวต้นแบบของวีเนียร์ใหม่ให้แล้วเราจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงความยาวฟันหรือขนาดฟันมากจนเกินไปเพราะว่าจริงๆแล้วขนาดฟันหรือความยาวฟันของเราเนี่ยก็เกือบจะกำลังดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราน่าจะปรับเรื่องสีแล้วก็เพิ่มความเต็มของฟันขึ้นอีกนิดนึงงั้นเดี๋ยวเราไปดูสีฟันกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ดูระหว่างสองสี
แอบชอบอันนี้
อ๋อก็แสดงว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ชอบสีขาวจนเกินไปก็ได้เพราะว่าตัวสี
ใช่
composite veneer ที่เราเคยมีเนี่ยจะคล้ายๆอันนี้ขาวนี้กว่านี้ด้วยแต่อันนี้จะใสกว่านะครับแต่อันนี้จะเป็นธรรมชาติกว่า
วันนี้ด้วย คุณหมอบอกว่าเราเหมือนนั่งเครื่องบินไปเที่ยวนะคะ
ฟังเพลงเบาะนวด
นวดเอง ค่ะกิ๊กก็ได้ทำวีเนียร์ชั่วคราวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าตอนที่กิ๊กอยู่โรงพยาบาลนะคะ กิ๊กไม่สามารถพูดได้นะคะ เนื่องจากกิ๊กฉีดยาชานะคะ ก็เลยมาอัปเดตกับทุกคนนะคะว่านี่เลยค่ะคือวีเนียร์ชั่วคราวนะคะ แล้วอีก 2-3 สัปดาห์นะคะ คุณหมอจะนัดไปทำวีเนียร์ตัวจริงค่ะ และเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวีเนียร์ตัวจริงเนี่ยจะเป็นยังไง ทุกคนคะวันนี้นะคะกิ๊กก็จะมาทำตัวจริงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ 5 ชั่วโมงค่ะ บนเตียงสบายๆแบบนี้
วีเนียร์ที่เขาทำมาให้วันนี้เนี่ยทุกอย่างค่อนข้าง perfect ปกติจริงๆแล้วขั้นตอนที่ยึดมันจะแบบละเอียดอ่อนกว่า เพราะมันบางมากเป็นแผ่นแก้วที่บางๆเวลาถ้าเรากดไปแรงๆมันจะมีรอยร้าวได้นะแต่ว่า
บางมากจริง
ใช่ไหมคือบางแบบเห็นสามารถที่จะเห็นทะลุผ่านไปได้เลย
บางมาก เหมือนคอนแทคเลนส์
คอนแทคเลนส์ใช่การเช็ดเบาๆเวลาที่เช็ดเนี่ยก็จะช่วยให้ฟันสะอาดเหงือกสะอาดแล้วก็คราบชากาแฟอะไรเงี้ยก็จะหลุดออกนะครับก็สามารถที่จะเช็ดทุกวันได้นะครับ
ค่ะ ค่ะทุกคนก็คงได้เห็นแล้วนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการปรึกษาคุณหมอ ขั้นตอนการทำวีเนียร์ชั่วคราว แล้วก็ขั้นตอนการทำวีเนียร์ตัวจริงนะคะ แล้วนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะวีเนียร์ตัวจริงนะคะ รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ทำวีเนียร์เลยเหมือนแบบฟันเราจริง ๆ เลย แล้วก็คุณหมอมือเบามากๆนะคะแล้วที่แบบกิ๊ก happy มากคือกิ๊กเป็นคนไม่มั่นใจในฟันของตัวเองมากๆฟันจริง ๆ ของตัวเองอ่ะจะแอบเหลืองนิดนึงก็เลยอยากให้ฟันเนี่ยดูขาวขึ้น เพื่อการยิ้มเพื่อรอยยิ้มที่สวยงามนะคะ แล้วเวลาเราแบบถ่ายละครเนาะเวลาเรายิ้ม มันก็จะดูเสริมสร้างเสน่ห์ให้กับเรานะคะ แล้วก็ กิ๊กเนี่ยก็ชอบดื่มกาแฟมากๆ ฟันก็จะเหลืองเนาะ นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับกิ๊กมากๆเลยนะคะอย่างนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปปรึกษาได้ที่โรงพยาบาล BIDH นะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปที่ IG ของคุณหมอสมเกียรติได้เลย ไปดูผลงานของท่านได้เลยนะคะ และจะบอกว่าโรงพยาบาลเนี่ยใหญ่และทันสมัยมากๆนะคะ แล้วก็เดินทางก็สะดวกมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ส่วนตัวนะคะ วันนี้กิ๊กลาไปก่อนนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กิ๊กด้วยนะคะ คลิปหน้ากิ๊กจะไปไหนอีกเนี่ย ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย